จัดอันดับ สี่ ตัวรุกชาวอังกฤษที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ทีมชาติอังกฤษนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีนักเตะพรสวรรค์อยู่ในทีมมากมายนะครับซึ่งประเทศนี้ก็ได้ผลิตนักเตะที่ยิ่งใหญ่ออกมาประดับวงการฟุตบอลมากมายนะครับทั้งเวย์น รูนีย์ เดวิด เบ็คแฮม และสตีเวน เจอร์ราร์ด และแม้ว่าครั้งล่าสุดพวกเขาจะไปไม่ถึงฝั่งฝันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพวกเขายังคงเป็นทีมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยนักเตะที่น่าเกรงขามในวงการฟุตบอลอยู่เสมอและในคลิปนี้เราก็จะนำเสนอ สี่ ตัวรุกชาวอังกฤษที่โชว์ฟอร์มโดยรวมได้ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะครับคนแรกครับบูกาโย ซาก้านักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่เบื้องหลังฟอร์มอันโดดเด่นของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ซึ่งผลงานในเกมรุกของเขานั้นโดดเด่นและเป็นประโยชน์ต่อทีมเป็นอย่างมากความคงเส้นคงวาของซาก้านะครับมีส่วนช่วยให้ปืนใหญ่เนี่ยทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาจนทำให้เขาเนี่ยถูกเลือกให้เป็นปีกเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษไปแล้วสำหรับฟุตบอลโลกที่เพิ่งจบไปนะครับซาก้าทำไปสามประตูจากสี่เกมและปีกชาวอังกฤษคนนี้ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกพรีเมียร์ลีกที่กำลังดำเนินอยู่โดยตอนนี้เขายิงไปแล้วเจ็ดประตูและทำอีกเจ็ดแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดให้กับอาร์เซนอล คนที่สอง มาคัส แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นแนวรุกที่ถูกชื่นชมมาตลอดแต่ความสม่ำเสมอเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาเช่นกันอย่างไรก็ตามกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้ดีกับทั้งสโมสรและทีมชาติในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแม้จะไม่ลงเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษแต่เขาก็ยิงได้สามประตูในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์นอกจากนี้เขาก็ทำไปแล้วสิบหกประตูกับอีกหกแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ คนที่สาม อีวานโทนี่ แม้เขาจะยังไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษในขณะนี้นะครับแต่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวรุกที่โดดเด่นที่สุดในยุโรปในตอนนี้เลยโทนี่เนี่ยเล่นเกมรุกได้ดีฟอร์มของเขาช่วยให้ทีมเก็บแต้มสำคัญสำคัญได้ในหลายๆเกมซึ่งเขาก็ยิงไปแล้วสิบสี่ประตูและทำไปอีกสี่แอสซิสต์จากการลงสนามสิบเก้านัดให้กับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้ คนสุดท้ายแฮร์รี่เคน กองหน้าชาวอังกฤษรายนี้นะครับถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีพรสวรรค์ด้านทักษะฟุตบอลที่โดดเด่นมากที่สุดและสัญชาตญาณในการทำประตูของเขาก็น่าทึ่งเคนเนี่ยเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ซึ่งเขาก็ทำได้ห้าประตูจากการลงเล่นห้านัดนอกจากนี้นะครับกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ยังทำได้ สิบเจ็ด ประตูและอีกสามแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาลนี้ด้วยสถิติการทำประตูที่ดีมาอย่างยาวนานและสม่ำเสมอทำให้ทุกคนสามารถเรียกเขาได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวรุกชาวอังกฤษที่ดีที่สุดในตอนนี้อ่าแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ สี่ ตัวรุกชาวอังกฤษที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงชอบคนไหนในคลิปนี้หรือว่ามีนอกจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน